สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ใกล้จะถึงเทศกาลวันไหว้พระจันทร์แล้วนะคะ MeeOy จึงอยากจะมาชวนทำขนมให้เข้ากับเทศกาล นั่นคือขนมบัวหิมะแฟนซี ที่มีรูปร่างหน้าตาน่ารักอร่อยและมีประโยชน์ เมื่อเวลาทานจะมีความหอมและเหนียวนุ่มของตัวแป้งที่เป็นส่วนของเปลือกด้านนอก ส่วนของไส้จะมีความหวานหอมมันกรุบกรอบ ซึ่งเป็นไส้ที่ทำมาจากงาดำกวนผสมธัญพืช ที่ต่อยอดมาจากวิธีการทำไส้งาดำหรืองาดำผสมกับถั่วเขียวเลาะเปลือกกวนจากคลิปที่แล้ว ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจวิธีการทำไส้งาดำ MeeOy จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างของคลิป หรือที่คอมเมนต์สามารถเข้าไปรับชมได้เลยค่ะ และถ้าหากใครชอบทานขนมบัวหิมะและอยากลองทำตาม MeeOy ไปดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกให้เตรียมส่วนของแป้งนวล โดยนำแป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อย กรัม ลงไปผัดด้วยไฟอ่อน ผัดไปเรื่อยๆจนแป้งสุก เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอ่อนๆ และจะรู้สึกว่าแป้งจะมีความเบาขึ้น MeeOy ใช้เวลาในการผัดประมาณ ห้า นาที เมื่อผัดจนแป้งข้าวเหนียวสุก มีสีเหลืองอ่อนและเบาได้ตามนี้แล้ว MeeOy ปิดไฟ ตักขึ้นใส่ภาชนะและพักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไป MeeOy จะไปทำส่วนของไส้โดยเพิ่มถั่วพีแคนอบสุก สี่สิบ กรัม เมล็ดมะม่วงหิมพานต์อบสุก สี่สิบ กรัม และถั่ววอลนัทอบสุก สี่สิบ กรัม และนำธัญพืช สาม ชนิดนี้มาบดแบบหยาบๆ ท่านผู้ชมจะบดแบบไหนก็ได้นะคะ จะใส่เครื่องปั่นหรือจะนำไปโขลกก็ได้ค่ะ แต่ไม่ต้องทำให้ละเอียดจนเกินไป แค่ทำให้แตกเป็นชิ้นเล็กๆ เวลาทานจะได้ขบเคี้ยวและก็จะได้รสสัมผัสของธัญพืช เมื่อบดหยาบได้ประมาณนี้แล้วให้พักทิ้งไว้ก่อน MeeOy ไปเทส่วนของไส้งาดำ ห้าร้อย กรัม ลงไปในอ่างผสม ถ้าใครไม่สะดวกทำหรือไม่มีเวลาทำไส้งาดำก็สามารถซื้อสำเร็จรูปใช้ได้ค่ะ เทส่วนผสมของธัญพืช สาม ชนิดที่บดหยาบลงไป และคนส่วนผสมให้เข้ากัน จะใช้มือคนส่วนผสมก็ได้นะคะ แต่ต้องล้างมือให้สะอาดก่อน เมื่อคนส่วนผสมของไส้งาดำกับธัญพืช สาม ชนิดเข้ากันดีแล้วให้นำไปชั่งให้ได้ลูกละ สิบห้า กรัม ชั่งและปั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนไส้หมด หลังจากนั้นให้พักทิ้งไว้ก่อน MeeOy จะไปทำส่วนของแป้งที่เป็นเปลือกของขนมบัวหิมะ เทแป้งข้าวเหนียว แปดสิบ กรัม ลงบนตะแกรงตาถี่ที่มีอ่างผสมรองอยู่ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แปดสิบ กรัม แป้งข้าวโพด สี่สิบ กรัม น้ำตาลไอซิ่ง หนึ่งร้อย กรัม ร่อนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อให้แป้งและน้ำตาลไอซิ่งได้กระจายตัวไม่จับตัวกันเป็นก้อนและเพื่อป้องกันมอดที่ติดมากับแป้ง เมื่อร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ใช้ไม้พายทำเป็นหลุมตรงกลาง เติมนมสดรสจืด สามร้อย กรัม เติมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ยี่สิบ กรัม ถ้าใครไม่มีใช้น้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะ และคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกัน และแป้งไม่จับตัวกันเป็นก้อนหรือเป็นเม็ด และพักส่วนผสมของแป้งนี้เอาไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปมีอ้อยจะทาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปในภาชนะบางๆ สำหรับใส่ส่วนผสมของแป้งเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งติดภาชนะ และเทส่วนผสมของแป้งโดยผ่านตะแกรงตาถี่เพื่อเป็นการกรองค่ะ เมื่อกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วให้คนส่วนผสมของแป้งอีกครั้ง และนำส่วนผสมของแป้งไปนึ่ง ตอนนี้แม่อ้อยตั้งหม้อนึ่งรอไว้อยู่แล้วนะคะ โดยใช้ไฟแรงรอจนน้ำเดือด วางชั้นหม้อนึ่งได้เลยค่ะ ใช้เวลาในการนึ่งประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาที หรือจนกว่าแป้งจะสุก เวลาในการนึ่งขึ้นอยู่กับภาชนะที่ใส่ส่วนผสมของแป้งด้วยค่ะ มีอ้อยใช้ชามเซรามิกอาจใช้เวลานาน หลังจากที่นึ่ง สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีแล้ว มีอ้อยพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วจึงเทลงบนแผ่นรองนวดแป้งซิลิโคน และแบ่งแป้งออกเป็นสองส่วนก่อนค่ะ ช่วงที่แบ่งแป้งไม่ต้องชั่งน้ำหนักก็ได้ค่ะ ให้กะด้วยสายตาตัวเอง แป้งส่วนสีขาวให้คลุมด้วยผ้าหรือพลาสติกก่อนค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งแห้ง ส่วนแป้งที่เหลือมีอ้อยจะผสมกับผงมัทฉะทยอยเติมทีละน้อยนะคะ แล้วก็นวด ถ้าสีอ่อนไปสามารถเพิ่มผงมัทฉะได้ค่ะ มีอ้อยใช้ผงมัทฉะประมาณ สอง กรัม ถ้าใครชอบสีที่เข้มมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้นะคะ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆ จนแป้งและผงมัทฉะเข้ากันดีจนเป็นเนื้อเดียวกัน คลุมด้วยพลาสติกและพักทิ้งไว้ก่อน ส่วนของสีขาวมีอ้อยจะแบ่งออกมาเล็กน้อย ประมาณ สิบ กรัม เพื่อทำเป็นสีชมพู ผสมกับผงแก้วมังกรแดงประมาณ สองถึงสาม หยิบมือ และก็นวดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน คลุมด้วยพลาสติกและพักทิ้งไว้ก่อน ผงแก้วมังกรแดงมีอ้อยได้ทำเอง ถ้าใครสนใจวิธีการทำมีอ้อยจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปหรือที่คอมเมนต์ สามารถเข้าไปรับชมได้ค่ะและแม่อ้อยจะแบ่งส่วนของสีขาวมาอีกส่วนหนึ่งประมาณ ยี่สิบห้า กรัม เพื่อทำเป็นสีดำ แม่อ้อยจะผสมกับผงชาโคล ประมาณ สามถึงสี่ หยิบมือ และนวดส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นคลุมด้วยพลาสติก เพื่อป้องกันไม่ให้ส่วนผสมของแป้งแห้งและพักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปแม่อ้อยจะแบ่งส่วนผสมของแป้งสีขาวและสีเขียวให้ได้ก้อนละ สิบห้า กรัม เท่ากับส่วนของไส้ การแบ่งแป้งแต่ละชิ้นให้คลุมด้วยผ้าหรือพลาสติกเพื่อป้องกันไม่ให้ส่วนผสมของแป้งแห้ง เมื่อแบ่งแป้งไปเรื่อยๆส่วนผสมของแป้งสีขาวและสีเขียวชิ้นสุดท้ายอาจจะมีน้ำหนักไม่ถึง สิบห้า กรัม ไม่ต้องทิ้งส่วนนี้นะคะ สามารถนำไปผสมกับส่วนของแป้งสีอื่นๆได้ในภายหลัง หลังจากที่แบ่งส่วนผสมของแป้งสีขาวและสีเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะไปลงมือทำขนมบัวหิมะให้เป็นรูปต่างๆ ตามพิมพ์ที่ใช้ แต่ก่อนที่จะใช้พิมพ์มีอ้อยขอแบ่งแป้งนวลออกมาก่อนค่ะ แบ่งประมาณไม่ถึงครึ่งนะคะ ถ้าไม่พอค่อยตักเพิ่มที่หลังได้ค่ะ หลังจากที่แบ่งแป้งนวลออกมาแล้ว ให้ตักแป้งนวลเล็กน้อยลงไปในแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ที่แม่อ้อยใช้เป็นแม่พิมพ์ทรงสี่เหลี่ยม รูปต้นไผ่ขนาด สามสิบ กรัม เมื่อใส่แป้งนวลลงไปในพิมพ์ เคาะให้แป้งนวลได้กระจายทั่วพิมพ์ เมื่อแป้งนวลกระจายทั่วพิมพ์แล้วให้เคาะออก การใส่แป้งนวลลงไปในพิมพ์จะช่วยให้ขนมบัวหิมะหลุดออกจากพิมพ์ได้ง่าย และให้นำส่วนผสมของแป้งสีเขียวมาคลุกเคล้ากับแป้งนวล และค่อยๆแบแป้งออกเพื่อวางไส้ไว้ตรงกลาง หลังจากนั้นให้ห่อแป้งให้มิดชิดกับไส้ปิดให้สนิทเลยนะคะ เมื่อปิดสนิทดีแล้วให้นำไปคลุกกับแป้งนวลอีกครั้ง เมื่อคลุกเคล้ากับแป้งนวลเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เกลี่ยแป้งนวลให้บางๆ เพื่อไม่ให้แป้งนวลติดขนมบัวหิมะมากเกินไปอาจทำให้ลวดลายไม่ชัดเจน และแม่อ้อยจะใส่ลงไปในพิมพ์ใช้นิ้วกดนะคะ ให้กระจายทั่วพิมพ์ หลังจากนั้นให้กดออกจากพิมพ์ ก็จะได้ขนมบัวหิมะรูปต้นไผ่ค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จแต่ละชิ้นให้วางไว้บนถาดหรือภาชนะ และคลุมด้วยผ้าหรือพลาสติกเพื่อป้องกันไม่ให้ขนมบัวหิมะแห้งแม่พิมพ์รูปที่สองเป็นรูปหมีแพนด้าตัวเมีย มีอ้อยจะแบ่งแป้งส่วนสีดำออกมาเล็กน้อย เพื่อทำเป็นส่วนของหู ตาและจมูก แม่พิมพ์ของรูปหมีแพนด้า มีอ้อยจะไม่ใส่แป้งนวลลงไปในแม่พิมพ์ จะทำให้ตอนเติมส่วนของแป้งสีดำ สีชมพูและสีเขียวลงไปในแม่พิมพ์ค่อนข้างยาก ในขณะที่ทำหูตาจมูก ถ้าแป้งติดมือสามารถใช้แป้งนวลทาที่มือได้ค่ะ ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ อาจต้องใช้เวลาในการทำส่วนของหูตาจมูก หลังจากที่ทำส่วนของหูตาจมูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้แบ่งแป้งส่วนสีเขียวออกมาเล็กน้อย เพื่อทำเป็นใบไม้คู่กับดอกไม้ทัดหูของน้องหมีแพนด้าตัวเมีย แป้งสีเขียวนี้คือแป้งส่วนที่เหลือจากชิ้นสุดท้ายที่ชั่งน้ำหนักไม่ถึง สิบห้า กรัมนะคะ หลังจากที่ทำส่วนของใบไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้แบ่งส่วนผสมของแป้งสีชมพูเล็กน้อยมาทำส่วนของดอกไม้ และให้ตกแต่งส่วนของหู ตา จมูก และส่วนของดอกไม้ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นให้นำส่วนผสมของแป้งสีขาวมาคลุกเคล้ากับแป้งนวล และค่อยๆแบแป้งออกเพื่อวางไส้ไว้ตรงกลาง เมื่อวางส่วนของไส้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ห่อแป้งให้มิดชิดกับไส้และปิดให้สนิท แล้วนำไปคลุกเคล้ากับแป้งนวล หลังจากที่คลุกเคล้าแป้งนวลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เกลี่ยแป้งให้บางๆ และนำไปใส่ในแม่พิมพ์ และใช้นิ้วกดตัวขนมบัวหิมะเพื่อให้กระจายทั่วแม่พิมพ์ การใช้นิ้วกดขนมบัวหิมะเพื่อให้แน่นกับพิมพ์ จะได้ทำให้มีลวดลายที่ชัดเจนค่ะ หลังจากนั้นให้กดเอาขนมบัวหิมะออกจากแม่พิมพ์ก็จะได้ขนมบัวหิมะที่มีหน้าตาเป็นรูปหมีแพนด้าตัวเมียที่น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้วางไว้บนถาดและคลุมด้วยผ้าหรือพลาสติกเอาไว้ก่อน ส่วนแม่พิมพ์รูปที่สามหรือรูปสุดท้ายเป็นแม่พิมพ์รูปหมีแพนด้าตัวผู้ ให้ทำในลักษณะคล้ายๆกับหมีแพนด้าตัวเมีย แบ่งส่วนผสมของแป้งสีดำมาทำเป็นส่วนของตา หู และจมูก แต่จะไม่มีดอกไม้ทัดที่หู และส่วนตาจะไม่กลมเหมือนหมีแพนด้าตัวเมีย และตกแต่งส่วนของลูกตา ใบหู และจมูกให้เรียบร้อยหลังจากนั้นให้นำคัตเติ้ลบัดอันใหม่นะคะ ชุบน้ำบางๆ และแตะไปที่หู จมูก และตา เพื่อให้มีความเปียกเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับสำหรับการเชื่อมติดระหว่าง ส่วนของใบหน้าที่เป็นแป้งสีขาวกับตา หู และจมูกค่ะในส่วนนี้มีอ้อยไม่ได้ถ่ายทำวิดีโอ เพราะมันคือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มีอ้อยเคยกดขนมบัวหิมะออกจากแม่พิมพ์ และส่วนของตา หูและจมูกออกมาไม่ครบ มีอ้อยจึงหาวิธีแก้ไขโดยการใช้น้ำสะอาด ชุบเพื่อเป็นกาว แต่อย่าชุบน้ำเยอะ เพราะอาจจะทำให้ใบหน้าของหมีแพนด้าตรงส่วนของแป้งสีขาวแฉะได้ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดไม่เข้าใจสามารถสอบถามที่คอมเมนต์ได้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับหมีแพนด้าตัวผู้จะมีวิธีขั้นตอนการทำคล้ายๆกับหมีแพนด้าตัวเมียเลยค่ะ เมื่อทำขนมบัวหิมะเสร็จในแต่ละชิ้นให้นำไปวางไว้บนถาด หรือภาชนะที่เตรียมไว้และคลุมด้วยผ้าแห้งหรือพลาสติก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนส่วนผสมของแป้งบัวหิมะหมดก็จะมีส่วนผสมของแป้งสีดำสีชมพูที่เหลือก็ให้นำมารวมกัน และมาทำขนมบัวหิมะในช่วงท้าย จะได้ขนมบัวหิมะทั้งหมด สามสิบเก้า ชิ้น แต่อาจจะเหลือส่วนของไส้เล็กน้อย สามารถทานเล่นได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับขนมบัวหิมะแฟนซีของมีอ้อยที่มีทั้งหมด สาม รูปแบบ มีรูปแบบของต้นไม้ไผ่ หมีแพนด้าตัวเมีย และหมีแพนด้าตัวผู้ ที่มีขนาดไซส์ สามสิบ กรัมเท่ากันหมด ถ้าชิ้นไหนมีแป้งนวลติดมากเกินไป สามารถใช้แปรงค่อยๆปัดเพื่อเอาแป้งนวลออก เพื่อที่จะได้มองเห็นลวดลายของพิมพ์ที่ชัดเจนและสวยงามมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นให้จัดใส่กล่องปิดฝาให้สนิทพร้อมที่จะนำไปไหว้ในช่วงเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ หรือจะทำไว้ทานเอง ทำเป็นของฝากหรือของขวัญก็ได้เช่นกันค่ะ ตอนนี้แม่อ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ